สวัสดีค่ะ ช่วงรองลุยสวนกับคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรของบริษัท World Class Innovation ค่ะ วันนี้มากับอาจารย์
สหภาพครับ
สหภาพ
สวัสดีครับ
ค่ะ แล้วก็
นุชนานวลฝ้ายค่ะ
คุณนุชนานวลฝ้ายนะคะ อันนี้จะเป็นผู้ที่ปรึกษาคู่หู
ค่ะ
นะคะ แล้วก็หญิงเกษตรด้วยนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะคะ แล้วก็จะเป็นสวนผสมเนาะระหว่างทุเรียนกับมังคุด วันนี้ที่เราพามาชมเนี่ยต้องบอกว่าทุเรียนป่วยแล้วก็ต้นโทรมมากเลยใช่ไหมคะที่ผ่านมาแล้วก็
ค่ะ
เราก็เลย พามาดูว่าหลังจากที่ใช้คู่หูไปแล้วเนี่ยทุเรียนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับเจ้าของสวนเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ แล้วก็บอกนิดนึงว่าที่เนี่ยที่ไหนที่เนี่ยเขาเรียกบ้านอะไร
อ๋อ ชื่อนางสาวกิตติมาวชราศิลป์หรือเรียกกันว่าติ่งนะคะ อยู่ตำบลวังสับพรสค่ะอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ที่นี่เป็นสวนที่ปลูกมังคุดด้วย แล้วก็ทุเรียนที่นี่เป็นพันธุ์อะไรคะเนี่ย
หมอนทองกับพวงมณีค่ะ
หมอนทองกับพวงมณีทั้งหมดมันกี่ต้นคะหมอนทองทั้งหมดกี่ต้นคะ
ค่ะ หมอนทอง120ต้นค่ะ
120ต้นแล้วพวงมณีอะคะ
พวงมณี10ต้นค่ะ
10ต้น แล้วก็มังคุดเนี่ยเห็นมังคุดเยอะมากเลยที่นี่
<laughs> มังคุด60ต้นเองค่ะ
อ๋อ60ต้น แต่สวยเนาะคือแบบเข้ามาดูแล้วมังคุดเนี่ยกระดกมากเลย
ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามผู้แนะนำก่อน ว่าแล้วไปไงมาไงถึงมารู้จักแล้วก็มาแนะนำได้ ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆน้องก็อยู่หน้าวัดเวรนะคะก็ผู้ที่แนะนำน้องจริงๆก็คือป้าแอ๋วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณสังวานนะคะซึ่งเป็นผู้ที่ลูกค้าคนแรกเลยที่เปิดตลาดคู่ให้ในละแวกนี้นะคะก็ประมาณ
อืม
5-6 ปีที่แล้วใช่
แล้วก็ตอนนั้นปราบราสีชมพูด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือมาดูแลในเรื่องของการรักษาราสีชมพูและทีนี้ก็
ค่ะ อืม
ป้าแอ๋วกับน้องก็สนิทคุ้นเคยกันเงี้ยค่ะก็ได้แนะนำให้น้องใช้เพราะว่าแปลงที่บ้านเนาะมันป่วยมากแล้วซึ่งแปลงนี้น้องก็บอกว่าป่วย
อืม อืม อืม
ไม่แพ้กับแปลงนั้นเลยนะคะ
อันนี้คือเราจะเห็นว่าร่องรอยเขายังอยู่เนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
ที่โคนต้นที่เป็นสีสีนี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีร่องรอยเหลือเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ตอนนี้จากที่เริ่มใช้อ่ะน้องติ่งเริ่มใช้มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
หนูเริ่มใช้ตั้งแต่ตัดผลไม้ปีที่แล้วเริ่มต้นประมาณมิถุนาค่ะ
มิถุนาปี64นะคะ
ค่ะ
ที่เริ่มใช้ ตอนนั้นก็คือว่าเนื่องจากว่าเราเห็นว่าสภาพต้นก็คือมันไม่ไหวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าคือโอ้โหแย่มากเลยหนักมากอ่ะ
มันหนักมากใบเบยอะไรคือหนัก
แล้วปีที่แล้วให้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
มากเลยค่ะ
ก่อนที่จะใช้
ปีที่แล้วนะคะได้ประมาณแปลงนี้ตีไว้ประมาณ4ตันนะคะ
ค่ะ
แต่ปีนี้หนูตีไว้ 7-8 ตัน
ไม่เอา 10
เท่าตัวเลยนะ
เท่าเอาเท่าเลยเพราะว่า
<laughs> ไม่เขาถ่อมตัวใช่ไหมไม่10ก็ไม่10นี่ใช่ไหม
ใช่ ยัง
คือปีที่แล้วคือ4ตัน
ค่ะ 4 ตัน
4 ตันนี่คือหมอนทอง120ต้นเนี่ยนะ
ค่ะแต่มันยังได้ผลไม่เต็มที่อะค่ะยังได้ผลอยู่ประมาณ 4-50 ต้น
ก็คือสภาพต้นมันไม่สมบูรณ์
ไม่ค่ะไม่ใช่แบบนี้
โอเค
เลยปีนี้เลยคิดว่าน่าจะได้1เท่าตัวเพราะว่าคนที่เขา
นับลูกแล้ว
เคยใช้ก่อนเขาบอกว่าตีไปเลย1เท่าตัวเขาลองมาแล้วเขาว่าอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้เท่าที่เห็นคือนับลูกแล้วด้วยนับลูกด้วยป่ะคะหรือประมาณการ
ยังไม่ได้นับเลยค่ะเนี่ย
ตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าเราแต่งไหมคะที่ต้นเต็มต้นเลยแบบเนี้ยแต่งไหมคะ
แต่งแล้วค่ะอันนี้แต่งขาดละ
โอ้หลายสิบนะ
แต่งขาดแล้วค่ะเนี่ย
คือจากทุเรียนป่วยแล้วก็ มาขนาดนี้ก็คือกล้าทิ้งเลย
ทิ้งเลย
กล้าให้ลูกขนาดนี้เลย
ค่ะ
อันนี้กี่ปีคะเนี่ยต้นที่อยู่เนี่ย
ต้นนี้อยู่ประมาณ 6-7 ปีได้อะค่ะเนี่ย
งั้นคือ
ยัง
ทุเรียนที่ให้ผลผลิตก็คืออยู่ที่ 6-7 ปี
ค่ะ
ก็คืออยู่ที่ประมาณกี่ต้นนะคะตอนนี้ที่ให้ผลผลิตได้จริงๆ50ต้น
อยู่ที่เนี่ยอยู่ประมาณ50 ต้น
แล้วก็ที่
พวงมณี10 ต้น
พวงมณี10 ต้น
ค่ะพวงมณีเขาเต็มอยู่แล้วเขาต้นใหญ่
คนที่มาเห็นแบบเนี้ยเห็นความแตกต่างเนี่ย ที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับ จากเดิมจากวันนี้เนี่ยมีคนเข้ามาว่ายังไงบ้างมีเขา
ใช่ เขาบอกว่าทำไมทำทุเรียนได้ขนาดนี้ปีที่แล้วไม่ใช่แบบนี้
อืม
อย่างสวนข้างๆคือเขาก็สนใจนะคะแต่ทีนี้เขามียาเก่าอยู่
อ๋อ อืม
อืม
เขาอยากจะใช้ให้หมดแม้เขาจะเอาไปไหนเขาก็ว่าอย่างนี้บอกปีหน้าเขาจะลองใช้ดู เขาก็มาดูนะเขาบอกถามว่าเราใช้แค่นี้จริงๆเหรอบอกใช้แค่นี้จริงๆ
อืม อืม
เขาใช้ยังไงเขาถึงทำแบบนี้
<laughs> เขาผสมยาเหมือนแบบพวกฮอร์โมนอะอย่างเดียวนะ 8 8 7 8
ค่ะ
8 ตัว
ตัว จริงๆค่ะเขาใช้อย่างนั้นจริงๆใช่ค่ะหนูก็ใช้แบบนั้นอย่างบำรุงลูกเนี้ยต้องอย่างน้อยก็ต้อง3ตัวขึ้นไป
อ๋อ แล้วเมื่อก่อนเราก็ใช้อย่างนี้เหมือนกันไหมคะ <laughs>
อืม
อ๋อคือก่อนจะมาเจอคู่หูเราเนี่ยเราก็ใช้
ค่ะ
7-8 ตัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้อะคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ใช้แค่นี้แล้วก็บวกค่ายาแมลงนิดหน่อย
คู่หูเนี่ย
ใช้คู่หู2
อืม
อ๋อ
ตัว
นั่นหมายถึงว่าการลดต้นทุนเราก็ช่วยได้เลยใช่ไหมคะ
เยอะค่ะ ช่วยได้เยอะค่ะ
ในส่วนของใบเนี่ยความชัดเจนไม่ว่าจะต้นหรือใบเนี่ยอันนี้น้องติ่งลองบอกว่าน้องติ่งการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้เนี่ยจากที่เราสังเกตจากการใช้ครั้งแรกเลยอะน้องติ่งรู้สึกยังไงบ้างหรือเป็นยังไง
ใบทีแรกมันจะออกเหลืองๆพอหนูมาใช้มันก็เริ่มเขียวเริ่มเขียวเริ่มดำก็ยังคุยกับแฟนว่า
ค่ะ
มันน่าจะเป็นที่ยาแล้วแหละอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ใส่ปุ๋ยก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะคะก็ปุ๋ยอ่ะหนูก็ว่าน่าจะเป็นที่ยาตัวเนี้ยแล้วเขาก็แนะนำว่าถ้านั่นอ่ะยิงไปที่ลูกเลย
อืม ค่ะ
ลูกโตแน่นอนหนูก็เนี่ยก็ใช้หนูก็ว่ามันโตขึ้นนะคะใช่ค่ะแล้วเขาก็แนะนำว่าให้ใช้อันเนี้ยอย่าไปรวมกับยาฆ่าแมลงเขาบอกจะได้ผล
อ๋อ อ๋อ คือพ่นลูกเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
100%
อืม
แต่รวมได้แต่ว่าเขาว่ามันจะอยู่ที่ 70-80% แล้วหนูก็ว่าเราพ่นเองอ่ะก็เอาเสี่ยงก็เสี่ยง
อ๋อ อืม อืมก็คือคุณภาพ อ่า ก็คือทุ่มทุนสร้างไปเลย
เดิน2 รอบ
<laughs> คือจัดเต็มไปเลยใช่ไหม
ใช่ไหนๆเราแล้วเราก็เห็นผลแล้วว่ามันดีขึ้นเยอะอ่ะ
อืม
ใครมาเห็นเขาก็บอกทุเรียนปีนี้ดีขึ้นมากๆ
แล้วจากต้นที่มันป่วยหรือที่มันมีอาการมันอาจจะที่ผ่านมาคือมันมีการแฉะอะไรของมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันก็เริ่มดีขึ้นนะคะ
อ๋อหนูพ่นยังไงอะคะ
หนูพ่นใส่ถังสะพายอะผสม2ตัวนี้ค่ะแล้วก็พ่นเลย
ค่ะ ความเข้มข้นล่ะคะ
ผสมเท่ากับอันนี้ค่ะนี้200อันนี้ก็15ช้อนหนูผสมถัง 200ไง
อ่า อ๋อถังหนึ่งถัง 200
อืมอืม
อืมอืม
ใช้อัตราส่วนเท่ากัน
อ๋อ
ก็ที่เอามาพ่น
แล้วก็คือทั้งใบทั้งต้นคือใช้ความเข้มข้นเท่ากันเลย
ใช้ตัวนี้ ค่ะใช้ความเข้มข้นเท่ากัน
แล้วฉีดล่ะคะฉีดกี่วันครั้งอะคะ
ก็เนี้ย10วัน
10 วันครั้ง
ค่ะ10วันครั้ง
แล้วก็ช่วงที่รัดอ่อนมีไหมอะที่สวนเนี้ย
ก็เนี่ยมันก็รัดหนูก็พ่นปกติแบบนี้ค่ะ10วันมันก็ไม่มีปัญหาที่แบบเคยถามพี่เจี๊ยบว่าถ้ามันร่วงเยอะพี่เจี๊ยบบอกว่าให้ใส่1เท่าตัวยังไม่ได้เคยใช้สูตรนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ ก็คือก็ยังไม่ร่วงเลย
บอกตรงๆยังไม่ร่วง
ใช่
มีแต่ที่เราเห็นนี่คือเราแต่งออกแค่นั้นเอง
ใช่ ค่ะชาหนูแต่งออกที่มันเนี่ย
อ๋อ ก็คือก็ยังอยู่ของเขาเต็มที่เลยแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วตอนนี้เดี๋ยวพี่ถามนิดนึงพอดีว่า เมื่อก่อนเนี่ยชาวสวนทุเรียนอ่ะเหมือนกับหนูเองหนูก็จะได้ยินเนาะที่คุณพ่อคุณแม่บอกมาอะไรเงี้ยคือการที่ทำทุเรียนหลายรุ่นแล้วอยู่ในต้นเดียวกันเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะมีปัญหามากแล้วเขาก็จะไม่ค่อยเก็บเนาะเขาก็จะตัดทิ้ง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 
ใช่ค่ะ ใช่ เขาจะให้เอาไว้รุ่นเดียว
เขาจะไว้รุ่นเดียวแต่เนี้ยเมื่อกี้ที่เดินดูเนี่ยคือเห็นมันมีหลายรุ่นมากเลย
ใช่บาง <laughs> ค่ะ
ตั้งแต่ลูกขนาดนี้เป็นลูกนั้นลูกขนาดนั้นประมาณสามรุ่นได้
3รุ่นก็มีค่ะบางต้น3 รุ่นค่ะ
ในต้นเดียวเป็นยังไงบ้างอะคะรู้สึกว่ามัน
มันก็โตทันกันนะหนูก็มันไม่ยุ่งยากอะธรรมดามันจะต้องแพ้กันแล้วมันก็จะต้องร่วงแต่นี่คือเขาก็ไม่ร่วงไม่อะไรเขาก็โตของเขาปกติ
ยุ่งยากไหม อ่า แล้วก็เก็บหมดเลย
เก็บหมดเลย
<laughs> จะกี่รุ่นคือเก็บหมด
<laughs> ของเรามันน้อยต้นไงครับพี่ก็เลยคิดว่าอ่ะได้รุ่นไหนเราก็มียาตัวเนี้ยก็ว่าดีแล้วอ่ะก็เลยลองเลย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
พวงมณีหนูก็3รุ่นเลยนะ
อืม
<laughs> ก็ไม่ร่วงแล้วเขาก็โต
ไม่ ไม่มีการแพ้กันไม่มีการถีบกันเลย
ใช่ค่ะค่ะ
ที่ นี่หนูทำสารไหมคะโฉบสารทำสารไหมคะ
ที่นี่เหรอคะทำค่ะ
ค่ะ อ๋อทำแต่นี่ตอนที่
ทำค่ะทำสารหนูยังไม่กล้าเสี่ยงพี่เจี๊ยบเขาบอกว่าไม่ต้องทำ <laughs> ให้พ่นไปเลยหนูก็กลัวแบบแล้วถ้ามันไม่ออกเราเพิ่งใช้ปีแรกอะเนาะก็บอกแล้ว
<laughs> อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ อ่า
อืม
ถ้าไม่ออกอะ
เดี๋ยวปีหน้าปีหน้า
แต่หนูทำที่เนี่ยทำ500นะแต่สวนของเพื่อนทำ700ก็ออกเหมือนกัน
อืม
แต่ของเราก็มันยัง
อ๋อ
drop ต้นให้ไม่ให้เป็นโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วได้ใช้คู่หูแบบเข้มข้นสูงฉีดใต้กิ่งอะไรเงี้ยได้ใช้ไหมคะ
ใช้ค่ะ
อ๋อก็ต้องใช้เหมือนกันคือตัวช่วยในการเปิดตาดอกเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะหนูก็โทรปรึกษาพี่เจี๊ยบเขานั่นแหละ
อ๋อ เป็นเพราะอะไรถึงแม่บอกไม่ต้องทำสารเป็นเพราะอะไรคะ
ก็จากที่ มีประสบการณ์มานะคะก็ถ้าเราสะสมอาหารตั้งแต่ช่วงทำใบมาเนี่ยถ้าต้นสมบูรณ์ใบพร้อมต้นมีกำลังเนี้ยค่ะทุกอย่างพร้อมใต้กิ่งเราก็สังเกตท้องกิ่ง
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
เนาะเราก็แค่พ่นดึงดอกด้วยชุดคู่หู2เท่า
อืม
ค่ะ
อ๋อ
คือมีหลายๆสวนที่ เป็นแปลงที่ไม่ได้ทำสารเลย
อืม
ใครที่ใช้ผ่านในช่วงปีแรกไปเนี่ย ปี2ปี3มาเนี่ยแทบไม่ได้ทำสารกันเลยนะคะ
อืม
แต่ทีนี้อย่างกับของน้องติ่งเนี่ยก็คือ เขาเพิ่งใช้ปีแรก
อืม
นะคะ ก็เพิ่งเริ่มใช้เมื่อเดือนมิถุนาปีที่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอาจจะยัง อยู่ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เห็นชัดเจนที่วันเนี้ยที่พาเข้ามานะคะ ก็คือว่าหนึ่งเลยเนี่ยสวนน้องโทรมมากๆโทรมถึงขนาดว่าคิดว่าไม่น่าจะมีผลผลิตต่อเนาะในช่วงที่เราเห็นแปลงข้างนอกกัน
อืม อืม อ๋อ
ได้ฟังคำบอกเล่าจากน้องว่าแปลงเนี้ยก็โทรมเหมือนข้างนอกเลยพี่แต่ว่าข้างในเนี่ยสวยมาก
อืม อืม
แล้วก็มีการส่งรูปส่งอะไรให้กันดู
อืม
แต่ถ้าพอเข้ามาเนี่ยก็ไม่ผิดหวังจริง สวย
อืม
ใบทุกอย่างพร้อมใบเขียวดำเงาหมดเลยนะคะ และที่สำคัญมังคุดก็สวย
ใช่
นะ จากที่เราเดินเดินดูเนี่ยมังคุดไม่มีผิวเสียเลย
อืม
นะคะ แล้วโตเสมอแล้วเมื่อกี้เดินเดินเนี่ยเจอไฟเลี้ยวด้วยไฟเลี้ยวก็ลูกโตเสมอ
อืม อ่า แล้วมังคุดเนี่ยปีที่แล้วเป็นไงบ้างอะคะเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่า
ปีที่แล้วไม่ค่อยดกเลยค่ะ
อ๋อไม่ค่อยดกแล้วก็
ไม่ได้ดก
ช่วงระยะช่วงเดือนเนี้ยมังคุดปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงคะลูกใหญ่ลูกเล็กเป็นยังไงบ้าง
ปีที่แล้วมังคุดเราเริ่มเก็บประมาณเดือนเมษา
อ๋อ
ปีหนูแต่ว่าปีนี้เร็วกว่านะคะ สิ้นเดือนนี้เริ่มจะมีเก็บแล้วนะคะ
เพราะปีนี้ใกล้แล้วใช่ไหมคะอ๋อเพราะเห็นว่าลูกใหญ่แล้วเหมือนกันเนาะ
ค่ะ สิ้นเดือนนี้
แต่ผิวเขาสวยมากเลยอะใช้อะไรบ้างป่ะคะใช้อะไรบ้างไหม
มีเก็บแต่ไม่ ค่ะ ก็หนูใช้ยาฆ่าเพลี้ยธรรมดาค่ะ บาไซเปอร์แล้วก็คู่เนี้ย
อ๋อ
อยู่แค่เนี้ยมังคุดจะใช้อยู่แค่3อย่าง
ณวันนี้ที่เรามาดูอยู่เนาะทั้งใบก็สวย
ไม่มีเสียเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผิวดีมาก
ใบดำใบดีมาก
ใบก็สวยแต่เข้ามาในนี้คือสวนทั้งสวนบอกได้เลยค่ะว่าคือสวยอ่ะแต่ลำต้นเนี่ยเราจะเห็นว่าอาจจะมีสีแต้มนะคะแต่ข้างบนเนี่ยโอ้โหลูกเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ไอ้ที่สีแต้มนี่ไม่ใช่ว่ามีแผลนะคะไม่ป่วยเขาก็ทากันไว้เฉยๆ
บางทีใช่ บางที เขา ขูดตะไคร่ออกอะค่ะแล้วก็ท
ค่ะ
ทากัน
แล้วก็ทากันเนาะ
ากันเอาไว้อะค่ะ
แต่ว่าใบเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็บางต้นก็คือติดลูกยังเล็กอยู่ก็มี
ใช่ค่ะ
หลายๆต้นก็คือลูกใกล้ละใกล้จะเก็บแล้วใช่ไหมคะรุ่นที่หนึ่ง
ค่ะ รุ่นที่หนึ่งก็อยู่ประมาณวันที่15เมษาเนี่ย
อันนี้ ก็ได้ตัดละ
ค่ะ พวงมณีก็อยู่ประมาณวันที่5ถึงวันที่10 เนี่ยค่ะ
อืม
อีกไม่กี่วันละ
น้องติ่งบอกว่าคาดไว้ว่าจะประมาณ8 ตัน
<laughs>
มีคนจองหรือยังอ่ะ
ยังอะค่ะให้เพื่อนทำอะค่ะ
อ๋อ
เพื่อนตัดเป็นรายกิโล
คือตอนนี้ก็คืออย่างที่หนูใช้เนี่ยคือต้นทุนเนี่ยคือลดไปละแล้วหนูลดปุ๋ยทางดินไปด้วยหรือเปล่าคะตอนนี้
ลดค่ะล ดค่ะ ปุ๋ยทางดินก็ลดเยอะ
ลดลงเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของความประทับใจเนี่ยจะส่งเป็นรูปภาพใช่ไหมที่บอกกันตลอดเวลาก็คือจะมีความประทับใจ
ค่ะ
ไม่คือเสนอมาก <laughs> คือแบบพี่จิ๊บมันสวยมากเลยนะอะไรเงี้ยก็บอกเออเดี๋ยว
ตลอดระยะเลย เหรอ คือ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาเนี่ยจากปีที่แล้วเนี่ยจริงๆยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำที่การใช้ของน้องติ่งเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่ามันเห็นผลที่น้องติ่งคิดว่ามันชัดเจนใช่ไหมคะว่าเกิดจากคู่หูแน่นอน
ค่ะ ใช่ เพราะไม่ได้ใช้ยาตัวอื่นเลย
ไม่ใช่ยาตัวอื่นเลย
ตั้งแต่มิถุนามาใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย
แต่นี้ตอนแรกจริงๆแล้วมั่นใจป่ะคะหรือกล้าไหมเนี่ยเวลาเขาแนะนำเนี่ยจริงๆแล้วกล้าไหมคะหรือว่าตัดสินใจเลย
ก็เห็นเพื่อนอ่ะเขาบอกว่า ลูกน้าแอ๋วอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยลองใช้ดูใช้ดีจริงๆเราก็ไปดูของเขาเอาลองก็ลอง
อืม
ก็เลยสั่งเลยค่ะ
เพราะเราไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาทุเรียนได้ยังไงแล้วใช่ไหมคะเราก็เลยตัดสินใจเลย
โปรแรก ใช่ค่ะ ตัดสินใจแล้วก็เริ่มใช้เลย
อ่า
พอใช้ใบแรกมันก็เริ่มดีแล้วก็เลยแนะนำพี่เขาเขาก็เอาไปเหมือนกันเขาบอกเขาก็ใช้ดี
นานไหมจากหลังจากใช้แล้วเห็นความแตกต่างเนี่ยครับ
ประมาณเดือนเดียวเองค่ะไม่นานนะไม่นานเพราะว่า
เดือนเดียวอืมอืม
อืม
ใบมันก็เริ่มพอมันรัดใบอ่อนมาแบบเนี้ยเ
อืม
อ๋อ
ราฉีดไปปุ๊บมันก็จะเห็นถึงความแตกต่างพอดีอะค่ะ
ครับ
คือลองมาทุกอย่างแล้วจนกระทั่งเราก็ไม่รู้แล้วว่าวันนี้มันมีแค่มีทางเลือกสองทาง
ลองทุกอย่าง ใช่
คือไม่ใช้ หรือจะใช้เท่านั้นเองถ้าใช้ก็มีโอกาสก็รอดเนาะแต่ไม่ใช้ก็คืออาจจะไปก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ แล้วมันดีอย่างคือมันผสมง่ายไงแค่นี้เองอะ
อืม
อืม
จากที่เราเคยผสมยาทิ้งเยอะๆทำเองค่ะทำสองคนกับแฟนค่ะ
อันนี้คือน้องติ่งทำเองหมดเลยปะคะสวนดูแลเองหมดเลยคือดูแลใกล้ชิดเลย
ใช่ค่ะทำเองนั่นเองหมด
มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะท่านคานุชนาธ
ก็คืออย่างเราเป็นผู้
ค่ะ
แนะนำตัวชุดคู่หูเนี่ยนะคะ ต่อให้เราไปสวนไหนมันความรู้สึกมันต่างกันนะคะถ้าลองก็คือเหมือนเราเดินเข้าไปสวนที่ไม่สวยต้นแบบเหงาหงอยสร้อย
อืม อืม อืม
คือเราก็ไม่สบายใจใช่ไหมแต่พอเราเดินเข้ามาในสวนที่
อืม
มีคุณภาพ ใบเบยอะไรดีดูดีไปหมดเนี่ยเราก็รู้สึกสุขใจแล้วมันสุขใจยิ่งกว่าก็คือ
อืม
ผู้ที่ใช้เขามีความสุขเขามีความสุขกับสิ่ง
ผลผลิตที่ได้อืม อืม
ที่เขาเห็นผลกับชุดคู่หูนะคะมันก็ทำให้เรารู้สึก
อืม
อิ่มเอิบใจไปด้วยนะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับลูกค้าหรือว่าผู้ที่ยังไม่เคยใช้ชุดคู่หูนะคะถ้าอยากจะใช้ก็ลองใช้ดูค่ะไม่ผิดหวังไม่มีผลเสียแน่นอนแต่ต้องใช้ให้ถูกวิธีใช้ให้ถูก
อืม อืม อืม
จังหวะแล้วก็จริงๆชุดคู่หูก็คือสามารถใช้ตั้งแต่ทำใบจนเก็บผลผลิตได้เลย
อืม อืม
นะคะเพียงแต่เราต้องเข้าใจวิกฤตของต้นไม้ว่า ในแต่ละช่วงเราควรจะใช้แบบไหนเพราะในชุดคู่หูเนี่ยมันสามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างเลยนะคะเพียงแต่ให้รู้จักวิธีการใช้แค่นั้นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของน้องติ่งเนี่ยน้องติ่งบอกว่ามันลดต้นทุนไปได้เยอะเลย
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของการลดต้นทุนน้องติ่งคิดว่าการลดต้นทุนเนี่ยมันสำคัญต่อการทำสวนทุเรียนไหมคะหรือต่อการเกษตรไหม
สำคัญค่ะสำคัญมัน save รายได้รายจ่ายของเราได้เยอะมากเลยค่ะ จากที่เมื่อก่อนจะ
อืม
รายจ่ายค่ายาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 20% เลยนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็หนูคิดว่าอยู่ประมาณ 10% เองอะค่ะ
ก็ลดไปประมาณครึ่งหนึ่ง
หาย หายไปครึ่ง
สุดยอด
หาย
หนึ่ง
เลยอ่ะ
ไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะใช่หนูลองคำนวณคิดค่ายาดู
การที่ต้นทุนเราลดก็คือกำไรเราเพิ่มเนาะ
ใช่ค่ะเราก็มีแรงทำเพิ่มหน่อย
ได้ขึ้นมาเพิ่มเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็ของเราก็เป็นชีวภาพด้วยเนาะในส่วนของการใช้ชีวภาพมันก็ดีต่อร่างกายและสุขภาพเราอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะงั้นให้น้องติ่งฝาก
อืม
ถึงผู้ชม ทางบ้านด้วยว่า ถ้ายังไม่กล้าใช้หรือมีปัญหาหรือยังไงเนี่ยควรจะคิดแบบไหนหรือจะให้เขาทำยังไงดีชวนให้เขาใช้เลยคู่หูอะค่ะ
คือหนูอยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะคะมันใช้ดีจริงๆแล้วจะเห็นถึงความแตกต่างของเขาภายในเดือนหรือ2เดือนเนี่ยจะเห็นเลยค่ะแล้วก็ลดต้นทุนจริงๆถ้าเขาลองเปิดใจดูกันค่ะ
ค่ะต้นไม้ไม่โกหก
ไม่โกหก
นะต้นไม้ไม่โกหกก็คือถ้าเขารู้สึกว่าเขา สมบูรณ์เขาก็จะแสดงออกมาว่าเขามีความสมบูรณ์นะเขามีความสุขนะใช่ไหมคะถ้าเกิดเขาป่วยเขาก็จะบอกแสดงออกมาเนาะว่าเขาป่วยค่ะวันนี้ในส่วนนี้ก็จะบอกกับเราว่าคือวันนี้ที่เราเดินเข้ามาเราสัมผัสได้ถึงความสดชื่น
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะ
มันสบายตา
ความสวยงามมากเลยอ่ะจริงๆค่ะ
เออใช่ใช่ค่ะใช่
มันมองไปแล้วมันแบบดูแล้วอิ่มใจเนาะ
มันสบายตา
ค่ะ
ค่ะอันนี้คนที่มีความสุขยิ่งกว่าเราก็น่าจะเป็นเจ้าของสวนละค่ะนะ
ค่ะ
ครับก็ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณน้องติ่งนะครับ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ค่ะน้องติ่ง
ค่ะ
ที่อนุญาตให้พวกเราเข้ามาถ่ายทำนะครับเพราะว่าเทปนี้ก็จะเป็นวิทยาทานสำหรับเกษตรกรทั่วประเทศเลยโดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนก็จะได้ดูก็จะได้เป็นตัวอย่างด้วยมาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรแล้วก็เกษตรกรรมไทยจะยั่งยืนและที่สำคัญครับขาดไม่ได้เคล็ดลับเลยว่า ถ้าจะให้เห็นความแตกต่างต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับอันนี้เป็นเคล็ดลับของเกษตรกรทั่วประเทศพวกเราทั้ง4คนเลยก็ขอลาทุกท่านไปแล้วนะครับลาไปก่อนครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เวิร์แพนหญิง
เวอร์แพน
หญิงเกษตร
เกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้